สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวอาทีมงานพาลุย <laughs> ทีมงานอินดี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้แบบกับบ่ได้เพศบ่ได้หรอกไปหาก็ได้ <laughs> สองสาวไปหาหน่อไม้สิได้จักหน่อเด้พี่น้องสิมานคือบ๊อบบี้บ่เด้ ไปกับสาวตีบสองคนเนาะ
ประมาณหรอกเนี่ย
เห็นแบบบ๊อบบี้ไปผู้เดียวนะจะได้จังกะไปเฮาไปสองคนเฮายังแบบบางเว้บางเว้จังได๋กู ป่านบ๊อบบี้ไปผู้เดียวซื้อ ไปกับสาวตีบพี่น้อง สาวตีบ
สบายดีพี่น้องวันนี้เฮาสิพาพี่น้องลุยตรุยลุยหาหน่อไม้
<laughs> ลุยตรุย เป็นตาสิไลอยู่บ่ตีบางช่อง
ใช้บ่ได้ หาหน่อไม้ยามได้ หัวกูมีไว้แหละ
หาหน่อไม้ยามแลง แถวนี้เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มาเจอเขารถนอกภาคเห็น
เออ หาก็เห็นคือกันหากะมา เฮาออกป่าสวยแน่เพราะว่าข้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เฮ้ยยังว่ายัง
เฮาเห็นแล้วเนาะพี่น้องตูดหนึ่ง
เอาตูดเอาเต้ามันเหลือเนาะพี่น้อง
เฮาก็เอาหน่อยยามแดงเฮาก็เอาตูดเอาหยังไปหิแด้
สัตว์เทียมบ่ขาวอ่ะเอ้ย
สิกินอยู่บ่เนี่ย
นะสิเดียวแสงเนาะ
อย่าเผาฮักมันจะหน่อยเสียมกะฮัก
เสียมหักจ่อยแล้วนี่อ่ะบ่ได้กินนะเฮา
เสียมหายกับพอดีมืออะ เออมาเนาะสาวเนาะ
มานมานมาน
ฮักได้ตูดหนึ่งนะพี่น้องนะคะก็มาหอดเด้
โอ้โหกู เออทางก้นกู
แต่ก็สิไปซัวเบิ่งเบื้องนั้น
เสียมันสั่นไปไปเอา
บ่ ใส่กระตาติ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่น้องสะอาเห็นแต่นอเหี่ยวพูน
ไอ้
เด้เอาอะไรอีวงวะ ผ่ามีดมาถือมาอันนั้น หันเดืองๆหัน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  เห็นบ่
โอ้โหเห็น
อุ้ยว่ากูสิเสียม
เสีย
อีเดนี่ เรียบ นี่นี่ เห็นบ่
โอ้
ชับเอากูบ่มันกระดงมา
บอกนั่นคุณเด้อ
ไปเบิ่งเด้อเอาเบิ่ง
ครับ
<laughs> หลงหัวผัดหัวแพงพี่น้องเอ้ยสองเสียนเสียนอากับเสียนตีบ
ตามสิไปกินน้ำใหม่
เออเฮากันเนี่ยมึงตัวเทิงมันก็มีตัวเหี้ยอยู่เลยเนาะ ได้บ่อยู่เบื้องนี้เออเบื้องนี้เอาง่ายกว่า
ก็บ่ฮะ
เฮาเห็นหน่อเหี้ยเนาะพี่น้อง สาวตีบกำลังหาไม้ก็
มันจะได้สิได้บ่
เอาเสียมซับเอาอะไรก็ได้ตีบกู
ครับเอามันก็บ่ได้นะมันก็ลงไปทางอื่น ทำไมเอียงยามนี่ขึ้นกอเลย สวยอีหลีไหมอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อย่าให้มันตกกลางกอเด้อ
โอ้รักเสียนตีบ
โอ้
เก่งวะ
ใหญ่เป็นใหญ่พี่น้องเอ้ย
รักเสียนตีบพี่น้อง
รับเสียนตีบ
โอ้ย เอา
พี่
ประมาณนี้เนาะ
มานเดียวมานเดียว
ผมน่ะแกงไปเป็นโป่งยา
เฮาตรงแนมเทิงๆน้ำเฮาจังสิฮู้ว่ามีตัวเหี้ยว
ขวดอย่างนี้นะ ทำไมอ่านจะสูงจัง
ปรมาจารย์รัฐ
พี่น้องซาโปเจอหน่อยใหญ่ ไปเอาอันไหนเด้อ ไป ขาดได้บ่ โอ้ พี่น้อง
หมานจังเลย
เนาะมาเดี๋ยวเนาะ
เสียดายแต่ไหนเสียมันมาอันเดียว
อ่ะเดี๋ยวซื้อเอาหน่อยนี่ เหี้ยเราเลยเนาะ
นี่ โอ้เขาสิได้ขายหน่อไม้แล้วดิ
เล็กน้อยไหมเนี่ยเอาตัวนี้เอาอยู่นะ
เอาเด้อเดี๋ยวนะไปปอกใส่กันคือคนขวดขวดนั่นติ
เนี่ย ตัวใดดอกมันน้อยไร น้ำใหญ่จ้ะจนนะ จะเป็นที่ว่าเพื่อว่าจนเบิดเลยเลยดี ไปเอาไปฟังอ่ะ
น้องมันอีกเด้อ
จะเอาแต่ว่าน่ารัก
เออเอามันเลิกๆเลยตี้ซับอ่อนซับดีแท้กินแข็งๆโดดถ้าซับแก่ๆพี่น้องก็ว่าเท่าไหร่ได้
เอาไปจ้า
โอ้คนหากินมันนะพี่น้องก็บ่อยากปากลัง คนมันบ่อยากปากลัง หัดว่าบีหันกินจะขี่ออกสิบเถื่อแล้วก็ว่าอะ
พี่น้อง มากับว่าแล้วเรากดเขา มา เอาโปเป็นสายตาเนี่ยเพิ่งๆเลยโป
เออ เขาเจออีกแล้วพี่น้อง น้อยๆน้อยๆเขาก็เอาเนาะ พอหน่อไม้มันยำยังยำยังยำแดงอยู่พี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เด่นดิโอ้ยคุย นี่พี่น้องโอ้ย
โอ้ยตอนนี้
นี่พี่น้องฮีเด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 พี่น้อง
มึงงับไป ไม่บอกว่ากูเสือเป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้ เอาไว้โคตรโดดเนาะ
ใจคือใหญ่
เนี่ยใส่กระซับค่ะมันซ้ำ
คนมันบ่ต้องเบาดัง
ไป ไป
ตอนนี้เฮาก็กำลังสิย่างไปขามครัวเนาะพี่น้อง ไปหาอีกหม่องหนึ่ง ป้าตีปลาลงหมดเอาไหม เสี้ยนตีบเสี้ยนตีบกับเสี้ยนอา เลาะตรงนั้น ยามเพน
เออช่วงงานเพื่อนพี่น้อง ไอ้น้องสิไปกินนี่บ่
จัก
สอง
ตาย สร้างเป็นหอดครัวเลยพี่น้อง รถบ่ติดชีวิตก็วุ่นวาย
หายไปยะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิหาไม่ได้มาทางสุด
มันจะมีอยู่บ่วะไปไปไป
โอ้ยบ่ เฮ็ดคือไร
<laughs> พ่ออย่าเอาออกหลาย พ่อโอ้ยอีตีบเบิดเด้อเอาออกได้ออกดี
เอา
<laughs> ขามครัวพี่น้อง
ผมชอบจะอยากจะอ่านก็คือตาย
โอ้ยโอ้ย หัวกระเสียวสิ
ไม่ยานเลย
โอ้ บรรยากาศน้ำอยู่ครัว ไปค่ะพี่น้อง เราจะไปด้วยกัน
อ้าวของมีห้าเผ็ดเลย มีงานแรกก็ที่สุดยตีนเลย อ่า อาถัดออกเอะเอะ ตก ตีนเลย โทรศัพท์
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เหลือย่างตีบ่อยากให้กูหยอกบ่ย่างยืนให้กูหยอก
เอาไปตกแล้วแล้ว ระยะตัว
โอ้ยฮิตโอ้ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แต่ว่าตกใจ
โอ้ย ระยะตัว
เออบิดเดี๋ยวพี่น้องหัว จี๊ด ฮึบ <laughs> ใช่ พี่น้องมือตีทำไมคะ พอได้แกงเด้อขึ้นบ่ากัน
เอาโทรศัพท์กูได้เอาอุ๊ย
อันนี้นี่ถิ่มโทรศัพท์โอ้ยอีหางเลยบุญมีแล้วคนในเก็บอะ
ใครเราคือในป่า
เขาบ่คืนจะดอก ในปากเขาได้เก็บ ไป ป้าทุ ก้มลงไปต่ำต่ำอีก ไปสิรุนอีหยังกระเดียกระดอแท้
อย่าเลยผู้
มึงก็เอาเสียมชักเบิ่งตี้ เอ้า โอ้ย หนังลงมันแหงต่อไหมทั้งก้อน ว้าพี่น้องเอ้ยมันแหลมๆ อุ้ย ขอชอดีได้พี่น้องเอ้ยตกใจได้มีแต่บอกเนี่ย เอ้ย
เอ้ย
หลานเห็นหมอตกใจแบบเดียวก็ข่อยเด้อเจ้าฮะ จะขามนี่เนาะพี่น้องเขาไปอยากยังนะ ไป เอา ไรซ้ำนี่ เฮาสิเมื่อเลย มันบ่มี มาสวยหลายมีแต่ห้อยเขาเอาพี่น้องเอ้ยกลับบ้านเรา โอ้บักบากำลังเป็นหมาพี่น้องเอ้ย
น้าเบิ่งหน่อยให้หน้าเนาะ ไก่กัน น้อยๆเอา
น้อยๆก็เอาเลยนะ ตัวน้อยๆก็เอาเนาะพี่น้องเพื่อได้ปนกัน เออน้อยของจริง
มันอ่าน โอ้ย มันอ่านเจได้แอป ป้าไปได้เอาในห้อยเอาผู้น้องไงเนาะ
พ้นมาตกฟัง
เห็นบ่
เห็น หอดเทือนเด้อพี่น้องนี่แหละเนาะหน่อไม้ที่เราไปหา กระไหลพ่อแกงอยู่ดิ ได้พ่อแกงอยู่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกัน EP 2แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
Thank you.
บอกแม่พี่น้องบ๊ายบายแล้วก็เอาใส่อะไร ใส่หน่อไม้
เอาอยากให้พี่น้องเห็นว่าเฮากับหลายๆคือกัน ไปะพ้อกันตอนแกงพี่น้อง
ขอคำเบิ่ง
ที่ถอกเอียงเฮาคนมานอยู่แล้ว
ว้าปากกา
โอ้ ดีกว่าอยู่เฮือนซื่อๆอยู่
รู้สึกว่าเขาแพ้แบบ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ EP 2บ๊ายบาย